ครับ ต่อไปจะเป็นการตรวจ สอบนะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ในระบบจุดระเบิดนะครับ ทั้งแบบ ซี ดี ไอ และแบบหน้าทองขาวนะครับ โดยทยอยตรวจทีละชิ้นนะครับ จาก ชิ้นส่วนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็จะเป็น บนจอนะครับ จะเป็น สวิตช์ดับเครื่องนะครับ จะติดตั้งนะครับอยู่ กับฝา ครอบพัดลมนะครับ นี่นี่นี่นะครับ ฝาครอบพัดลมระบายความร้อนนั่นเองนะครับ นะ อุปกรณ์ก็จะเป็นมิเตอร์นะครับ แบบดิจิตอลหรือแบบเข็มก็ได้นะครับ ของครูก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ พอดี ใช้แบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ วัดตรงไหน วัดตรงขั้วนะครับ สายไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงที่เป็นโลหะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นะ เพราะว่าสวิตช์ดับเครื่องนะครับ ถ้าเราหมุนไปที่ตำแหน่ง off นะครับ นะ จะต้องต่อถึงกันนะครับ เพราะไฟจะวิ่ง จาก ไปลงกาวนะครับ ไฟที่ คอยนะครับ จะวิ่งลัดลงกาวเพื่อให้เครื่องดับนะครับ นะดังนั้นถ้า เราตรวจวัดแล้วมันต่อถึงกันแสดงว่าก็ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เซตอุปกรณ์ก่อน นะครับ อ่ะอันนี้ลองดูนะครับ ลองวัดดูนะครับ อ่ะดูชัดๆนะครับ ต่อถึงกันนะครับ แสดงว่า ในตำแหน่ง off นะครับ ถ้า on ล่ะนะครับ ลองดู on ไม่ดังนะครับ ไม่ต่อ นะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับ นะครับ นี่ลองวัดดูนะครับ อย่างนี้ นะครับ สวิตช์ถือว่าปกตินะครับ สวิตช์ดับเครื่อง โอเค